สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพามาดู ความสวยงามของหมอกในยามเช้านะครับวันนี้นะครับก็ มาดูหมอกขึ้นกันนะครับ วันนี้มีหมอกมาเต็มท้อง เต็มเขาเขาเรียกว่าเต็มภูผาเลยนะครับ นี่นะครับก็มีหมอกขึ้นมาด้วยนะครับ ครับมีหมอกมาด้วยนะครับในเช้านี้นะครับ นะครับคือความสวยงามของหมอกนะครับ แล้วก็ ดูดวงอาทิตย์ด้วยนะครับนี่คือความสวยงามของดวงอาทิตย์เรานะครับ ที่ขึ้น พ้นเหนือ ยอดเขาแล้วก็เหนือต้นไม้นะครับนี่นะครับก็ส่องประกายแวววับเลยนะครับ ในเช้านี้นะครับ ก็เป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับที่ มีเห็นกันได้ไม่บ่อยนักนะครับ ครับผมก็ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม ในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับ นี่นะครับก็เป็นความสวยงามของหมอกในยามเช้าๆนะครับนี่นะครับ แล้วก็ดวงอาทิตย์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะพาเดินไปดูรอบๆบริเวณนะครับ เข้าไปเลยนะครับตอนนี้นะครับ นี่นะครับก็ มาดูความสวยงามกันนะครับ โอ้ตรงนี้ก็มาดูนะครับว่า หมอกนะครับก็ขึ้นมา หลังองค์ปู่นะครับเป็นความสวยงาม นี่นะครับ
โอ้ยอีแม่ฝันบ่ถึงแล้ว
โอ้
จ้างพ่อพื้นร้องเพลงว่ะ
ครับ
โอ้ยคุณสันได้ยินว่าพ่อพื้นลุงชายนี่มาส่งมาต่อยขึ้นรถไปโรงเรียนทุกวันเนี่ย
มาตั้ง
นี่นะครับก็เป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่นะครับโอ้สวยงามมากเลยนะครับในขณะนี้นะครับ นี่ก็คือบริเวณองค์ปู่นะครับ นี่นะครับบริเวณองค์ปู่เรานะครับ นี่นะครับบริเวณองค์ปู่นะครับก็มีหมอกอยู่ สวยงามมากเลยนะครับในขณะนี้นะครับ ครับมาดู ตรงนี้นะครับก็มีมาต่อยนะครับมา จัดเรียงนะครับของที่จะมาสักการะ องค์ปู่นะครับนี่นะครับมาต่อยก็มาช่วยจัดของอยู่นะครับ แล้ววันนี้ก็จะมีการรำเกิดขึ้นด้วยนะครับ ในตอนนี้นะครับ
กระโปรงเนาะ ฮัลโหล เขาเฮ็ดบุญอยู่เขาอยากได้อยู่บ่มอง
นี่นะครับ
เออมาเด้อ มาลำเด้
ครับหมอกเต็มเลยนะครับในเช้านี้นะครับนี่นะครับก็เป็นบริเวณหน้าองค์ปู่นะครับ
มาลำตอนเช้า
นี่ก็คือบริเวณหน้าองค์ปู่เรานะครับ
เขาเลี้ยงอยู่บ่มัน เออ มาลำไซนี่
นี่นะครับ
ว่านี่ บ่ตีไว้เลยนะ
ก็เป็นความงดงามนะครับของ เครื่องสักการะนะครับ นี่ก็มาเป็นบายสี9ชั้นเอ้ย7ชั้นนะครับ5 6 7ชั้นนะครับ นี่นะครับก็เป็นความสวยงาม นี่ก็คือ ความสวยงามของ องค์พญานาคนะครับที่ได้ จัดแต่งไว้อย่างสวยงามมากเลยนะครับ
หรือกล้วยแม่ดี
นี่นะครับแล้วก็มาดูความงามนะครับ หลังจากที่หมอกนั้นได้ ขึ้น บน ปกคลุมภูเขาอยู่นะครับในขณะนี้นะครับ นี่นะครับ ก็หมอกขึ้นปกคลุมภูเขาอยู่บ้างเป็นบางส่วนนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ก็ เป็นความงามอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผม ครับนี่นะครับก็ หมอกนะครับ ได้ปกคลุมเขาภูเขาอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นความสวยงามมากเลยนะครับ ในขณะนี้นี่นะครับ แล้วก็เป็นมีทุ่งหญ้าทุ่งข้าวเขียวขจีนะครับ หลังจากที่ ชาวนานั้นได้ ดำนาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับแล้วก็คลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ดูโฆษณาให้จบด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าต้นฮักกกอกจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ